จะต้องร้องเรียนไปยังสำนักพุทธศาสนาว่าเออถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการกันแล้วไหม ถึงเวลาที่เราจะต้องพูดเรื่องนี้กันแล้วไหม เพราะพระนอกรีตเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ไอ้พวกอลัชชีก็เต็มไปหมดเลยเราจะแก้ไขยังไงท่านควรพูดคำนี้ไม่ใช่ควรมาด่าอาจารย์เบียร์ แค่นี้ท่านยังไม่เข้าใจอีกเหรอ หลักการง่ายๆแค่นี้เนี่ย นี่มันกลับตาลปัตรนะ ท่านเองอ่ะควรที่จะรับผิดชอบคณะสงฆ์ ถึงท่านบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นตัวเล็กตัวน้อยไม่ตัวใหญ่ท่านก็ควรออกมาเรียกร้องว่าเออถึงเวลาที่ควรสังคายนากันแล้วนะ จะรวมตัวกันยังไงพูดคุยเรื่องนี้ ว่ามันเกิดปัญหาแล้วทำยังไง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไปมองตัวเองก่อนก่อนที่จะมาท้าทายอย่างอื่นก่อนที่จะมาทำอะไรอาจารย์เบียร์ทำก็ให้เขาทำไปเถอะ มันไม่ได้ให้ความเดือดร้อนอะไรกับพระหรอกครับนอกจากพระไม่ดีอะเดือดร้อน